สวัสดีค่ะ อ้อมจาก โตโยต้าพารากอน สาขาธัญบุรีคลองเจ็ดนะคะ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้อ้อมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศด้วยตนเองแบบง่ายๆนะคะ ทำยังไงนั้นไปชมกันเลย ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยต้องถอดเก๊ะลิ้นชักหน้าด้านคนนั่งออกนะคะ และเราก็จะเห็นไส้กรองดึงออกมาดำมาก แต่ว่าอ้อมลืมถ่ายเอาไว้นะคะ อันนี้ไส้กรองใหม่ที่อ้อมซื้อจากร้านประดับยนต์ทั่วไปนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาท รถคันนี้ค่ะ เป็นรถที่บ้านอ้อมเองของ Toyota Vigo Champ นะคะ ใช้มาแล้ว สิบ ปี ไม่เคยมีปัญหาอะไรกวนใจเลยค่ะ ใช้ดีมาก ประหยัดมากนะคะ เปลี่ยนอะไหล่ตามระยะเวลาค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ถูกนะคะ รู้สึกว่าคุ้มมาก อ่ะ เรียบร้อย เราใส่เข้าไปใน ในช่องของมันแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากใส่ไส้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่ลิ้นชักเข้ากลับเข้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นคลิปล็อกนะคะ ไม่มีอะไรยากเลย เสร็จแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนไส้กรองด้วยตนเองแบบง่ายๆนะคะ การเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยนะคะ จะต้องเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น โลนะคะ หรือลูกค้าถ้าไม่จำเลขไมล์ของตัวเองเนี่ย ก็คือจะให้สังเกตตัวเองนะคะ ว่าระยะทางการไปทำงาน หรือระยะทางที่เราเดินทางประจำเนี่ย มีฝุ่นเยอะไหมนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตัวเองจากตรงนี้ ช่วงนี้จะต้องสังเกตตัวเองเป็นพิเศษนะคะ จากการเปลี่ยนไส้กรองก็ดีนะคะ การทำความสะอาดในรถก็ดีนะคะ ฆ่าเชื้อก็บ่อยๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนัดจองเช็คระยะล่วงหน้ากับอ้อมได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรอนานนะคะ ทางโชว์รูมของเราเนี่ยจะมีการฆ่าเชื้อให้ทุกคันเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจองเช็คระยะล่วงหน้านะคะ ให้ติดต่ออ้อมได้ทางเบอร์โทรนี้หรือไลน์นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ